โอ้ย ทิ้งเลย สวยไหมลูก
โอเค number
สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า มาหาหน่อไม้ต่อเลยเนาะ ขุดทางทำเพลงทำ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 อย่าง
โอ้
แดดร้อนแฮะ ค่อยๆหาไปเดี๋ยวเราก็ได้เอง เราไม่เร่งรีบแล้วปุนะ
แม่น
ไปค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่า เขาก็ทำจะลองมีดใหม่ ปุ๊บซื้อมีดคู่มือมาอ่านหน่อไม้ เอาจนถึกใจพะนะปู ค่ะ นี่เป็นตา ตาก็เอา เมื่อติดจะเจ็บเจ็บจ้ะ หน่อแรก โอ้หมดมาแล้วฟ้าฟ้า ไม่มีแห้ง หมดจ้ะ
ไป
หนึ่งหน่อ สอง สาม นางดินนะจ๊ะ โอ้พอดีเลยค่ะเมื่อแวะกินก๋วยเตี๋ยวดิ อือหือเลิศมากปูมีดเฮา วันนี้นะคะ อืมชั่วชั่วชั่ว มัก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 
มักหมด
เราไปขุดเอาก่อนว่ามันถึงไหมโอ้ปู
หึ
สวยมากดูสิ นี่ค่ะตรงนี้ปูความนางดิน เดี๋ยวให้เบิ่งตากล้องเด้สิตกน้ำแน่บ่ตกน้ำแน่จ้ะ อือหือดูอ่ะ ขุดดูก่อน แม่หน่อบ่เนี่ย ถ้าสับนี่ใส่พลังงานหลายสิเมื่อยเนาะปูเนาะมันบ่คือเฮาใส่มีดจ้ะ
แม่น
ตัดออกคือเก่า แต่เอาลึก เอาลึกก่อน ไปค่ะ เอา สองหน่อได้จ้ะ หน่อ สามปู
เอ๊ะฮะ
แม่กับลูก โอ้ย สวยเนาะ บ่ถือกจ้ะ โอ้ยเป็นหนอกกระต๊อด บ่แม่นหนอกโอ้ยเป็นตา ตาแบบโอ้ ตามันอีดีนะ อ่ะทำนี้เนาะ <laughs> โทษเด้อเอวะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อีกแล้ว
เออว่ะบ่เมื่อยอีปูเอ้ย
นี่
บ่เมื่อยคุดคุดนี่เมื่อยเลยนะ นี่ค่ะ มาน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  ไปค่ะ หมดยัง มีอีกไหมคะ คนหาอีกไหม ตรงนี้คนหาหลายอยู่ตรงนี้อายไปกับน้องปูมันนั่นนะ คนหาบ่หลายเพราะว่าห้วยมันบ่ยาว คนก็เลยบ่ค่อยแวะอันนี้เป็นห้วยยาว มาก็คือคุ้มนะปูเนาะ
แม่น
นี่อีกก็ กดบังกันนะจ๊ะ เป็นกันเลย นี่ค่ะ ใหญ่มาก
เออเอาไปทำตอกได้
โอ้ย นี่ค่ะ ธรรมดาบ่ เนาะ ไม่มาคนละ
โอเค number one
ก่อนไปเลย ได้ไปไม่หนักนะคะ แม่น้องปูเขาจะก็มาสอนแถวนี้แหละน้องปูเนาะ
แม่น
หน่อไม้ก็อยู่นี่เฮ็ดก็อยู่นี่จ้ะ หลายอย่างอยู่นี่ ไปค่ะ ดีขนาดเลยมีแนวเขี่ยอีกตาเห็ดให้ หมดนะ นี่ นี่อีกค่ะไปค่ะ
เอานายสิเว้าหยังเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
นายสิเว้าหยัง
ตอนไหน ตอนไหน นี่จ้ะข้างๆกิ่งเลย สวยไหมลูก
โอเค number one
ครั้งหนึ่ง จบไม่รีรอจ้าพี่น้องมือนี้ ได้หอดพ่อแกงละ เขาบจักหน่อย ตอนพายไปเนี่ยประกวานไดเดอร์ ตอนพายมานี่แหละเจ้า ถือซื่อครับ มีคนมุดอยู่เนาะ
ฮะ
คิดว่าซิมีจะเฮามุดวะ แต่มันหกค่ะนะ โอ้นี่ไง อยู่นั่นแหละไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวเราสับไปฝากนะ น้องปูมันทำมาก็ได้ ตากล้อง ได้ยาก น้องเดียว นี่จ้ะ โอ้ยถึงหมด หมดกัด หมดตอด ไปต่อเลย ไปกู แข็ง แข็งแข็ง มึง พาลุยน้ำไปลุยปะ ลุยปะ
หึ
นี่จ้ะ อาที่เห็นแหน่บ่เห็นแหน่เนาะจะเนาะด้วยทำเลกูเนาะ ง่า สวยมากพี่น้องจ้ะไป หมดเหรอ พอดีเอาไปต้ม อีกสิบนอกอะเดินทางเมื่อเลยจ้ะพี่น้องเพราะว่ามันร้อนมากดูหน้าตา เค พี พี สิคะ ไปค่ะ ว่าจะไปต่อแต่บ่ไหว มาปูเนาะ มันห่อนแห้ง พัดลมเพิ่งมานี่จ้ะ ได้บ่ไหลดอกพี่น้อง ได้ใช้เบิ่งตอนอยู่รถเนาะ นี่ก็เป็นหนทางที่จะเดินไปรถก็หลายเติบนะจ๊ะ นี่จ้ะ ตามแบกอยู่มา พร้อมนะ
นี่เด้นายแมงแคง
ฮะ
ตัวหนึ่ง
ใช่ พอแล้ว เอ๊ะแมงแคงแมงแคงแมงแคงข้อ เอาปูเอา ใส่ นี่ค่ะละเอียดนี่ นี่เทียบเลยนี่ สี่ตัวปุ๊บ เอาใส่ ขุเลย มือโปรวะ เก่งเก่งเก่ง อะไรยัง ไหน กี่ตัวดูสิ
ทำนี่แหละ
สำหรับคลิปหาหน่อไม้ก็ขออนุญาตไปก่อนเด้อจะเด้อหมดแหงแล้วจ้ะอายกับน้องปูก็ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไป
<laughs> อย่าถอนหายใจแห้งเลยนะ